เรียกว่านะขวดพร้อมดื่มเนี่ยสูตรนี้ทำขายได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะหอมชานะคะ แล้วก็เปรี้ยวหวานเนี่ยคือไม่ไม่หวานมากนะคะ แล้วก็เปรี้ยวกำลังกลมกล่อมเลยนะคะ ก็คือว่าเปรี้ยวกำลังแบบไม่ไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดแล้วก็ไม่ได้เบาเลยอะค่ะ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็มาตามคำขอเลยนะคะ เพราะว่ามีคนอยากจะได้สูตรชามะนาวแบบขวดพร้อมดื่มค่ะเน่ก็เลยว่าโอเคไหนๆเดี๋ยวเราจะทำชามะนาวขวดพร้อมดื่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวเน่มาแชร์เป็นแบบ สิบหก ออน ยี่สิบสอง ออน แล้วก็ขวดพร้อมดื่มให้ไปเลยทีเดียวเลยในคลิปเดียวเลยดีกว่านะคะ ค่ะ ก็ทีนี้เรามาดูค่ะว่าชามะนาวเราจะใช้อะไรบ้างนะคะ แน่นอนค่ะ ชามะนาวก็ต้องมีชา ชาเนี่ยก็คือใช้เป็นเอ่อเป็นชาของ Oriental Coffee เรานี่แหละนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีพวกชาไทยอะไรยี่ห้ออะไรก็ลองใช้ของตัวเองได้เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยจะมีตัว French Press ค่ะโบดุมนะคะ French Press ตัวนี้เป็นขนาด แปด cup นะคะ ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมาทำการแช่ชากันนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ทำน้ำชาเก็บสะสมเอาไว้ก็เดี๋ยวก็ตามสูตรได้เลยนะคะ ก็เนี่ยอยากจะมาแชร์ให้เหมือนกับแบบว่าให้เรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราทำง่ายๆที่บ้านอย่างเงี้ยนะคะ เราอยู่บ้านเราก็ทำชามะนาวทำชาดำเย็นทำอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะเราก็ต้องต้องมีน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็มีน้ำเชื่อมแค่นี้เองค่ะสำหรับสูตรชามะนาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าถ้าเราจะทำแต่ละสูตรเนี่ยเราจะต้องใช้อัตราส่วนยังไงบ้าง เริ่มต้นเดี๋ยวเน่ขออนุญาตแช่ชาก่อนนะคะ เวลาที่เราจะแช่ชานะคะ ก็คือว่า เน่ก็จะใส่ชาลงมาค่ะ สูตรของเรานะคะ ถ้าเป็นชาตัวนี้นะคะเน่จะใช้ชาหนึ่งช้อนตวงหรือประมาณสิบกรัมนะคะ บวกด้วยน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หรือว่าห้าออนนะคะ ทีนี้ถ้าเน่ทำสักประมาณสี่สูตรนะคะ สมมติเราจะทำสี่สูตร เน่ก็ใส่มาเลยค่ะ ประมาณสี่ช้อนตวงนะคะ พูนเล็กๆอย่างนี้ได้ค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณสิบกรัมพอดีนะคะ เนี่ยพูนหน่อยๆอย่างนี้นะคะ สี่สูตรเราก็ใส่ไปเลยค่ะ สี่ช้อนนะคะ สำหรับแก้วโบดุมตัวนี้นะคะ เราสามารถทำได้ถึงประมาณหกสูตรนะคะ ก็เรียกว่าทำทีเดียวก็ใช้ได้หลายอย่างเลยทีนี้พออันนี้เราใส่มาแล้วนะคะ สี่ช้อน น้ำก็ต้องเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คูณสี่ค่ะ ก็คือเป็น หกร้อยมิลลิลิตร นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเอาช้อนลงไปคนชาค่ะ ให้ชากับน้ำเข้ากันนะคะ แล้วเราก็เอาฝาปิดเลยค่ะ โดยที่ว่าให้เจ้าตัวฟิลเตอร์ของเขาเนี่ยกดชาลงไปนิดนึงนะคะ ให้ชาจมน้ำหน่อยค่ะ แล้วก็เนี่ยจะแช่ไว้ที่สองนาทีนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้สองนาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดฟิลเตอร์เขาลงมาได้เลยนะคะ อ่า พอกดเสร็จแล้วค่ะ เราก็เทเอาเฉพาะน้ำชาออกมานะคะ พอสองนาทีแล้วเทน้ำชาออกให้หมดนะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราแช่ไปเรื่อยๆอะค่ะ เดี๋ยวชาเขาจะเข้มขึ้นฝาดขึ้นนะคะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำชามาแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมาเริ่มทำสูตรแก้วสิบหกออนก่อนเลยค่ะ สำหรับเมนูแก้วสิบหกออนนะคะ เน่จะใส่น้ำชานะคะที่สี่ออนนะคะ ใส่ลงมาก่อนเลยนะคะ สี่ออน เสร็จแล้วค่ะ เอาแบบสูตรหวานปกตินะคะ เน่จะใช้น้ำเชื่อมที่หนึ่งออนค่ะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำเชื่อมที่แบบสำเร็จรูปทั่วไปเลยนะคะ นี่นะคะ หนึ่งออน แล้วก็มะนาวนะคะ เน่ใช้มะนาวที่ครึ่งออนค่ะ ทีนี้พอเน่ใส่ขวดไว้แบบนี้แล้วอะค่ะ พอเป็นครึ่งออนเนี่ย ก็คือว่าเราจะกดลงมาที่สองปั๊มนะคะ กดลงมาเลย อันนี้คือสองปั๊มนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แก้วสิบหกออนเนี่ย ของเหลวของเราก็คือจะต้องอยู่ที่ หกออนใช่ไหมคะ เนี่ยก็เติมน้ำเปล่ามาค่ะ ให้ได้ครบหกออน อ่า แค่นี้เองค่ะ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็ตักน้ำแข็งได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสูตรแก้วสิบหกออนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแก้ว ยี่สิบสอง ออนกันบ้างค่ะ พอมาเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนนะคะ ก็สูตรของเน่นะคะ ก็คือว่าเราก็จะใช้น้ำชาที่ห้าออนนะคะ น้ำชาที่เราทำมาแล้วนี่แหละ ห้า ออนเทลงมาเลยค่ะ พอห้าออนเสร็จแล้ว เราก็จะใส่น้ำเชื่อมลงมาที่ออนครึ่งนะคะ ออนครึ่ง ใส่ลงมาเลย แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ เนี่ยจะใช้ที่สามปั๊มนะคะ หรือประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร ก็ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าน้ำเชื่อมกับน้ำมะนาวเนี่ย ถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับเอา หรือว่าอยากจะได้เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะคะ ปรับเอาที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเนี่ยจะใส่มาที่สามออน เอ้ย อันนี้ก็คือเนี่ยใส่มาที่สามปั๊ม เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาเติมน้ำเปล่าเหมือนเดิมนะคะ ให้ครบแปดออนค่ะ สำหรับสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออน แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว บางคนอาจมีคำถามนะคะว่าทำไมเติมน้ำเปล่าทำไมไม่เติมน้ำชา เพราะว่าถ้าหากว่าเราเติมน้ำชาเข้าไปอีกค่ะ เดี๋ยวมันจะเข้มเกินไปนะคะ เข้มเกินไปฝาดเกินไป อ่าแค่นี้ค่ะเราก็ได้แล้วนะคะสำหรับสำหรับเมนู ชามะนาวแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ทีนี้ต่อไปก็จะเป็นแบบสูตรพร้อมดื่มแล้วนะคะ ขวดพร้อมดื่มขวดนี้ค่ะก็เป็นขวดขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ทีนี้พอ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เนี่ยของเหลวที่เราจะใส่ลงไปค่ะ เราก็จะใส่ลงไปที่ประมาณ แปด ออนซ์เหมือนกันนะคะ แต่ว่า มันจะคนละสูตรกับ ยี่สิบสอง ออนซ์เพราะอะไร เพราะว่าอันนี้จะเป็นสูตรที่สำหรับว่าเราคือต้องมีน้ำแข็งด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะเข้มข้นนะคะ แต่พอมาเป็นสูตรแบบนี้เนี่ยคือหมายความว่าแช่เย็นเรายกดื่มสบายใจสดชื่นอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเราก็จะต้องมีวิธีการทำสูตรอีกแบบนึงเนี่ยจะใส่น้ำชามาที่ สี่ ออนซ์นะคะ ขวดพร้อมดื่มนะ น้ำชา สี่ ออนซ์ค่ะ พอเราได้น้ำชา สี่ ออนซ์แล้วเนี่ย น้ำเชื่อมค่ะเนี่ยใส่มาที่ประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ยี่สิบมิลลิลิตร ก็จะหวานแบบกำลังดื่มสบายๆอย่างนั้นนะคะ แล้วก็จะใส่ตัวมะนาวอะค่ะ ถ้าชอบแบบเปรี้ยวๆหน่อยก็สองปั๊มนะคะ นี่ก็ใส่ลงมาสองปั๊ม ให้มีความรู้สึกแบบเออได้ความแบบมะนาวสดชื่นอะไรเงี้ยค่ะ สองปั๊มก็คือ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบอยากได้เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็อย่างที่บอกนะคะ ก็เอาแบบปรับสูตรตามที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยจะใส่น้ำเปล่านะคะ ลงมาให้ครบแปดออนซ์ค่ะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็เทใส่ขวดได้เลยค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์ ยี่สิบสอง ออนซ์ แล้วก็ขวดพร้อมดื่มนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมค่ะว่าเราได้แบบความหอมชายังไง เปรี้ยวหวานยังไงนะคะ เดี๋ยวเนยชิมให้ดูค่ะ อืม สดชื่น มีความหอมชาค่ะ แล้วก็ เปรี้ยวหวานกำลังดีมากเลยอ่ะ คือไม่ได้หวานมาก แล้วก็ไม่ได้หวานเบานะคะเนี่ย ก็คือมีความหวานแล้วก็ความเปรี้ยวหอมหอมมะนาว อร่อย มาดูแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันค่ะ ว่าจะได้ความเข้มข้นแบบไหน อืม ต้องบอกว่า แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เนี่ย เขาจะแบบเหมือนมีความหวานเปรี้ยวมากกว่าแก้ว สิบหก ออนซ์นิดนึงนะคะ คือแบบ อร่อยมากเลยอ่ะ เนี่ยว่านะ ร้านไหนขายแบบ เนี่ย ร้านไหนขายแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ สูตรนี้คือแบบ อร่อยเลยอ่ะ อืม อร่อยอร่อยอร่อย ก็หอมชาเนี่ยมีความความเข้มของชาติดปากเลยนะคะ แต่ว่ามันจะมีความกลิ่นมะนาว มีความเปรี้ยวหวานที่มันแบบคาลิ้นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็ทีนี้มาดูค่ะว่าขวดพร้อมดื่มเนี่ยเราได้รสชาติออกมาเป็นยังไง อืม ไม่ว่านะ ขวดพร้อมดื่มเนี่ยสูตรนี้ทำขายได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะหอมชานะคะ แล้วก็เปรี้ยวหวานเนี่ยคือไม่ไม่หวานมากนะคะ แล้วก็เปรี้ยวกำลังกลมกล่อมเลยนะคะ ก็คือว่าเปรี้ยวกำลังแบบไม่ไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดแล้วก็ไม่ได้เบาเลยอะค่ะ คือถ้าแช่เย็นอันนี้ไม่ได้แช่เย็นนะคะนี่ว่าถ้าแช่เย็นจะยิ่งอร่อยกว่านี้มากๆเลยอะก็ถ้ายังไงไปลองทำกันดูค่ะ นี่ก็มาแชร์ให้นะคะ จากที่มีขอเข้ามาค่ะว่าอยากจะได้เป็นสูตรชามะนาวแบบขวดพร้อมดื่มมาไปทำขายนะคะนี่ก็เลยว่าอ่ะโอเค เรามาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ายังไงดูแล้วชอบหรือไม่ชอบก็มาแนะนำติชมกันได้ค่ะ หรือว่าอยากจะมีคอมเมนต์อะไร อยากจะให้เน่มาแชร์เรื่องอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาที่ข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มีความสุขกับการอยู่บ้านนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรงปลอดภัยค่ะ ขอบคุณค่ะ